ถ้าเธอหลอกฉันนะคะ เป็นเพลงที่ร้องคนเดียว มีคำพระท่านว่าเอาไว้นะคะว่าวิสัต วิสัต วิสัตเท ปิณวิสัตเส คนคุ้นเคยก็หลอกกันได้ วันนี้นี่เขาว่ามาให้ร่วมด้วยช่วยกันร้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะร้องกับเจ้าของคอนเสิร์ต มาหน้า ไออวบมานี่แล้ว น้องอวบของพี่มานี่เร็ว
ตอนนี้โบออกมาช่วยร้องแล้วอ่ะจะทำอะไรกันดีอ่ะ
ได้แล้วใช่ไหมคะ ตอน Earth Day นะคะก็เราก็เห็นน้องโบเนี่ยกระโดดในเพลงต้องชดใช้ ทีนี้เนี่ยน้องโบมายืนกับพี่
ค่ะ
พี่ผู้ซึ่งชอบเต้นเหลือเกินถึงแม้จะไม่ค่อยเป็นจังหวะ
ค่ะ
แต่พี่ก็รักที่จะเต้น
<laughs>
ทุกๆคนในที่นี้ อยากเห็นน้องโบเต้นไหมคะ น้องโบ เต้นดีกว่า
ค่ะ
Sample Music
เต้นยังไงอ่ะ โอ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมดกัน ตายแล้วพี่จ๋าหน้าหนูเนี่ยเหมาะกับเพลงแบบนี้เหรอจ๊ะ
อือหือหล่อจัง
เพลงระดับที่น้องโบจะต้องหัดเต้นมันต้องแดนซ์สุดๆ
ยังไงอ่ะว้า ยืนยังไง พอไหมอ่ะ
ได้ป่ะพอได้ไหม
อ่ะ โอ้
พอได้พอได้
ตายแล้ว
โอเค หยุด อย่าถ้าเต้นมากกว่านี้เดี๋ยวเต็มเต็มเพลงจะไม่เต้น
หน้ามืดเลย
ลีลาโอเคขึ้นไหมคะ อยากเห็นแบบเต็มเต็มเพลงไหมคะ music อีกที
มันไม่ง่ายเลยนะพี่อ้อม เขาเต้นกันยังไงแล้วเนี่ย ไหนขอดูหน่อยสิ อย่างนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้
อ้าวข้างหลัง
เออ
เธออะไรอะไรเธออะไรก็ชาติงงมันงงมันมองเธอจริงๆก็ชาติเคืองมันเคือง ก็ไม่คืนเธอจะไปแค่ขอลาจะลาจะลาลาไปเลยมันมากไป เธอจะมาจะไปเกรงใจนิดหนึ่ง เดายังไงเราคงจะคุยกันนานๆสักนิดหนึ่ง มันไม่ง่ายขนาดนั้นแต่อยากให้รู้ว่ามันไม่ง่าย เธอไม่โชคดีขนาดนั้นที่จะทิ้งกันง่ายๆ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมให้เธอไปต้องพูดมาอะไรอะไรเป็นอะไรก็ว่ามาจะฟังก็จะฟังฟังจนเคลียร์ให้เล่ามาทำไม เธอทำไมมาขอลา คนจะเป็นจะตายเกรงใจนิดหนึ่ง เธอยังไงเราคงจะมีอะไรเคลียร์กันนิดหนึ่งร้องดังๆมันไม่ง่ายขนาดนั้นก็อยากให้รู้ว่ามันไม่ง่าย เธอไม่โชคดีขนาดนั้นที่จะทิ้งกันง่ายๆ ระวังระวังหัก ไม่ขาดหรอก มาอย่าหยุดนะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นก็อยากให้รู้ว่ามันไม่ง่าย เธอไม่โชคดีขนาดนั้นที่จะทิ้งกันง่ายๆมันไม่ง่ายขนาดนั้น ว่ามันไม่ง่าย เธอไม่โชคดีขนาดนั้นที่จะทิ้งกันง่ายๆ ไม่ง่าย ไม่ง่าย
นี่เราทำอะไรไปเนี่ย
รู้ตัวบ้างไหม
ไม่รู้เรื่องเลย
รู้ตัวไหมว่าทำอะไรไป
ตายแล้ว
โบ ก่อนอื่นนะพี่อ้อมจะบอกว่าน้องโบมาขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้ก่อนนะคะว่าน้องโบเปลี่ยนไปแป๊บหนึ่งนะคะอย่าโกรธ
ฮะ นะคะแป๊บเดียวนะคะเพราะพี่อ้อมนะเนี่ยไม่งั้นไม่เปลี่ยนให้หรอก
ฮะ
นะ
ไม่พี่ว่านะน้องโบก็เต้นได้นะอัลบั้มหน้าพี่ก๊อตยังมีก๊อตแดนเลยโบก็ต้องโบแดน
ฮะ เอางั้นเลยเหรอ โบแดน
โบแดน
พอจะเป็นได้ไหมเนี่ยตัวไม่ค่อยจะย้วยเลย
พอมีนิดแล้วไปเลยน้อง
<laughs> โอเค
นะคะน่ารักอยู่แล้วนะคะลองคอนเสิร์ตหน้าของโบนะ โบไม่ใช่ big concert big dance
โบ mega dance
ว้า
วาย <laughs>
หมดกัน หมดกัน
หรือเปล่า
ยังไงล่ะเนี่ย
เอางี้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ยังมีใครคนหนึ่งยังไม่ได้มาร้องเลย
เหนื่อย ใช่เหลือคนเดียว
ที่ว่าสวยที่สุดน่ะ
Big Beautiful
นะ
ทั้ง Beautiful โดยหน้าตาแล้วก็เสียงของเธอนะคะ Beautiful
เสียงสวยมาก ไปพบกับเขาเลยแล้วกันพี่มาช่าค่ะ